สวัสดีค่ะ ร้านต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ วันนี้นะคะมีรถไถนะคะ YANMAR นะคะ ค่ายสีแดงนะคะ มานำเสนอด้วยกันทั้งนะคะ ทั้งหมด 2 คันเรามาดูคันแรกนะคะ จะเป็นรถไถYANMARนะคะ รุ่น EF 393T นะคะ คันนี้นะคะ รายละเอียดของรถนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 61 นะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะคะ ขอบล้อสีทองนะคะ ชั่วโมงการทำงาน อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 1,623 ชั่วโมงนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ลูกค้าก็จะมีใบมีดนะคะ ใบมีดดันดินนะคะ ไปพร้อมกับผานพรวนนะคะ รู้สึกจะเป็นผาน 5 นะคะ ผานตรงรุ่นเลยติดรถนะคะ สำหรับคันนี้นะคะนำเสนออยู่ที่ 295,000 บาทนะคะ 295,000 บาทนะคะ ยางหน้ายางหลังเต็มนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหานะคะ 39 แรงไปไว้ใช้งานก็เชิญเลยนะคะ มาดู มาทดลองขับได้ที่ร้านต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0880695336 นะคะ สำหรับลูกค้าที่จะออกผ่านธกส.นะคะ เป็นลูกค้าธกส.อยู่แล้ว หรือจะออกผ่านไฟแนนซ์ก็ปรึกษากันได้นะคะ 2 ชิ้นนำเสนออยู่ที่ 295,000 นะคะ ส่วนจะอยากได้เป็นโรตารี่เพิ่มเติมนะคะ หรือจะไม่เอาผ่านหรือจะเปลี่ยนเป็นตัวตัดหญ้านะคะ แล้วแต่ลูกค้านะคะ เราก็ค่อยมาคุยกัน นะคะ ร้านอยู่อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ ก็ถ้าจะมาดูนะคะ ก็รบกวนลูกค้าโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ ที่เบอร์ 0880695336 นะคะ จะโทรหรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ คันถัดมา ก็จะเป็นYANMARนะคะ เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นคันใหญ่กว่านะคะขึ้นมานะคะ จะเป็นรุ่นนะคะ EF 514T นะคะ YANMAR อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินนะคะ ไปพร้อมกับผานนะคะ เป็นผานพรวนนะคะ ตรงรุ่นนะคะ ขอบล้อทองนะคะ รายละเอียดของรถนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 63 นะคะ คันนี้ 63 นะคะ เรานำเสนออยู่ที่ 355,000 บาทนะคะ 355,000 บาทนะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะคะ ค่ายYANMARวันนี้เรามีนำเสนอแล้วนะคะ 2 คันแวะมาดูมาทดลองขับได้นะคะ สนใจแบบไหน นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,219 ชั่วโมงนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ ใบมีดด้านหน้าผานหลังนะคะ ขึ้นลงได้ปกติเลยนะคะ ชอบแบบไหนมาดู ทั้งนี้ร้านเรายังมีจำหน่ายรถไถนะคะ รุ่นอื่นนะคะคูโบต้านะคะ มีหลายรุ่นด้วยกัน สนใจรุ่นไหนก็มาดูนะคะ คลิปนี้นะคะรีวิวเป็นค่ายYANMARนะคะ สนใจแบบไหน มาดูมาทดลองขับได้นะคะ ฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 0880695336 นะคะ ร้านต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้า FC ทุกท่านนะคะ ร้านเรานะคะคัดสภาพรถไถนะคะเข้ามานะคะ รถทุกคันนะคะ มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะคะ สนใจมาดูก่อนนะคะ ไม่จำเป็นต้องมัดจำนะคะ มาดูได้เลย สนใจเราค่อยตกลงกันนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ยังคอยติดตามนะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ ร้านต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ